สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะฮะวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของการ solo ในคอร์ด บางทีผมก็อาจจะเรียกว่าเป็นการเล่น ฟิงเกอร์สไตล์ นะฮะหรือการเล่นเกาสายให้มันมีทำนอง ซึ่งโดยรวมมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะในลักษณะรูปแบบการเล่นก็คือ แทนที่เราจะเกาสายโดย pattern ของมือขวาที่แบบว่า เป็น pattern ตายตัวนะฮะอย่างเช่นเบส3 2 3 1 3 2 3อย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะก็คือทำให้มันดูมีทำนองที่เคลื่อนไหวที่แตกต่าง ทีนี้ถามว่าเราจะเอาไอเดียมาจากไหนเอาโน้ตมาจากไหนอย่างไรบ้างนะฮะจะเตรียมตัวยังไง ถึงจะเล่นได้ลื่นไหล ผมจะไม่เคล็ดลับเรื่องนี้ฮะ <coughs> มันมีความหมายของมันในตัวแล้วฮะก็คือการ solo ในคอร์ดนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมีพื้นฐานในการเล่น solo มาก่อน solo แบบปกติอย่างนี้นะฮะแบบ นะฮะไม่ใช่ว่าจะไปอาศัยการตีคอร์ดพื้นฐานในการตีคอร์ด แล้วก็จะเป็นเกาสาย ไม่เพียงพอนะฮะถ้าอยากให้มันดีกว่านี้ก็คือจะต้อง solo แบบปกติด้วยใช่ไหมครับก็รูปแบบของมันก็คือการยกการเล่น solo แบบปกติมาใส่ในฟอร์มคอร์ดเท่านั้นเองคือพูดง่ายนะแต่มันทำยากอย่างเช่น ผมโชว์ให้ทุกคนดูในต้นคลิปมันเป็นการเล่นแบบ A นะฮะในทางคอร์ด A F sharp minor เนาะ ทีนี้ก่อนที่ผมจะมาต้องเล่นแบบนี้ผมก็จะต้องสามารถที่จะไล่โน้ต solo ได้ในฟอร์มคอร์ด A หรือว่าฟอร์มคอร์ด F sharp minor ให้ได้ก่อนเป็น solo แบบปกติอย่างเช่นอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็เอาย่อจากสิ่งพวกนี้ มาใส่ในฟอร์มคอร์ดโดยที่อาจจะมีทำไมต้องมาใส่ในฟอร์มคอร์ดก็ให้มันมีเบสให้มันมีสายเปิด อย่างเงี้ยนะครับคือเสน่ห์ของการเล่น solo ในคอร์ดมันก็ต้องอาศัยเสียงประสานที่มาจากเบส แล้วก็มาจากสายเปิด เสียงประมาณนี้ใช่ไหมครับดังนั้นผมก็ไม่อยากให้ทุกคนข้ามขั้นตอนนะถ้าเกิดว่าอยากจะมาฝึกเล่นการ solo ในคอร์ดเนี่ย ข้ามขั้นตอนก็คือ เอา step แรกก็คือตีคอร์ดให้มันได้แบบว่าชัวร์ๆเป๊ะๆเรื่องของจังหวะเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ความแม่นยำในการดีดในการจับคอร์ดต่อมาคุณก็ต้องเกาสายนะฮะโดยที่ยังไม่ต้องไปใส่ใจหรอกว่าการเกาในตอนแรกมันจะเป็นเกาแบบมีทำนองไหมต้องตัดเรื่องนี้ออกไปเลยนะฮะคือต้องเกาโดยบล็อกแบบตายตัวเท่านั้นเองก็คือไม่ว่าจะเกาสูตรไหนจะเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3หรือจะเป็นเบส3 2 1 1 2 3อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ให้มันยึดหลักตรงนี้ไว้ก่อนหลังจากผ่านพ้น step นี้อย่าเพิ่งไปนะฮะอย่าเพิ่งไปการเล่น solo ในคอร์ดให้ลองมาฝึกการเล่น solo จากคอร์ดต่างๆ ที่คุณจะเล่น หรือ ฝึกการใช้นิ้ว โดยเฉพาะใช้ให้มันครบทั้ง4นิ้วนะชี้กลางนางก้อยเนี่ยจะฝึกในรูปแบบของ chromatic scale หรือว่าฝึกในรูปแบบของอะไรก็แล้วแต่สรุปก็คือคุณต้อง solo เป็นนะฮะคุณต้อง solo เป็นถ้าคุณ solo เป็นแล้วมันจะไปได้เร็วอย่างผมลอง ยกตัวอย่างมาเป็น F sharp minor scale อย่างเงี้ยผมอาจจะไล่สเกลประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ เมื่อผมรู้เรื่องของโน้ตว่ามันควรจะเอาโน้ตไหนเนี่ย มันจะได้2อย่างนะฮะหนึ่งมันจะได้เรื่องความชำนาญในการเคลื่อนไหวนิ้ว2มันจะได้เรื่องของโน้ตว่าผมเอาโน้ตไหนเล่นบ้างพอผมมาเล่นใน F sharp minor ที่ตอนเป็นการเกาสายเนี่ยผมก็จะต้องรู้ว่าอ๋อทำนองมันควรจะมาแบบไหนยังไงใช่ไหมฮะยิ่งสามารถที่จะร้อยเรียงโน้ตได้อย่างคล่องตัวนะฮะแบบหมายถึงว่านำสเกลนะฮะในที่นี้ก็คือสเกล F sharp minor เนี่ยมาเล่นแบบไหลลื่นแบบต่อเนื่องก็ไม่ต้องเล่นเร็วหรอก <laughs> เล่นแบบคำว่าไหลลื่นหมายความว่าเล่นก็ประมาณเนี้ย อะไรประมาณนี้ไม่ต้องมาปั่นอะไรอย่างนั้น แล้วนำมาตรงนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นผมเล่น F sharp ไม่ได้ดูนะฮะว่าผมสามารถที่จะร้อยเรียงโน้ตเข้าไปมันก็ไม่ต่างกับการเล่น solo เห็นไหมฮะเหล่านี้มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเกาสายในแต่ละคอร์ดเนี่ยได้ออกมาอย่างดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้น จับคอร์ด A ปุ๊บ E เป็นไงฮะเจอเคล็ดลับเจอทางออกหรือยังสำหรับใครที่ อยากจะลอง เกาสายให้มันมีทำนองเนี่ยแนวทางมันมาแบบไหนยังไงบ้างแต่ผมเข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะเหมือนฟังดูง่ายนะฮะแต่พอไปปฏิบัติจริงเนี่ยมันยากคือการ solo ปกติเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วในการที่จะทำให้สองมือมันประสานกันใช่ไหมฮะ แต่เอามาเล่นในรูปแบบของคอร์ดนะคุณจะต้องเล่นเบสเข้าไปด้วย คุณจะต้องเล่นเสียงประสานเข้าไปด้วย อะไรประมาณนี้หรืออาจจะมีการเคาะการตบการอะไรที่ผมทำสั้นๆให้ดูเนี่ยดังนั้นให้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าค้นหาสิ่งที่ตื่นเต้นสิ่งที่เราจะต้องมุ่งไปหามันไม่ใช่วิ่งหนีมันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการฝึกฝนการ solo ในคอร์ดให้ได้นะครับ